สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เค้กจะพาไปถ้ำเจ้าสาวชุดแดง เป็น quest ถ้ำเจ้าสาวชุดแดงที่ใครๆหลายๆคนคือกำลังสงสัยว่าถ้ำนี้ทำยังไง quest นี้ทำยังไง ไปค่ะ เค้กผ่าน quest นี้แล้ว อันนี้คือเค้กสามารถเดินในป่าหมอกได้แล้วนะคะ ทุกคนต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนนะ ถึงจะมาเจอถ้ำตรงนี้
เจอถ้ำแล้วทุกคน
ป่ะ เข้าไปกันเลย
เจอถ้ำแล้วทุกคน
เปิดประตู เปิดม่าน ไปกันเลย ครับผม อันนี้ก็กดลิฟต์ลงไปได้เลยครับ หิวเลือดให้เต็มก่อน เตรียมความพร้อม มาดูข้างล่างเราจะเจอกับอะไร วังเวงเลย ลงมาเจอดอกไม้หนึ่งดอกค่ะทุกคน เราก็ยิงได้เลยนะดอกเนี้ย พอเดินลงมาตรงนี้เราจะเจอถ้วยหนึ่งถ้วยนะคะทุกคน แบบนี้ เค้กจะเรียกว่าหนึ่งถ้วยนะ เพื่อเป็นการจำเป็นศัพท์ง่ายๆของเรานะ แล้วก็เดินตรงไปเลย ขึ้นบันไดไปค่ะ
อะไรล่ะเนี่ย
เค้กเรียกมันว่าเขาวงกตนะทุกคน
อะไรอ่ะ เขากดทำไมมีคนนั่งอ่ะ
แล้วก็คือข้างในอย่างหลอนเลย
อะไรอ่ะทำไมมีคนนั่งอ่ะ ต้องยิงอันนี้ก่อนปะเฮ้ย
เราต้องยิงดอกดอกนั้นนะ
ดอกที่เห็นนะนะ
พอยิงดอกเรียบร้อยแล้วก็เดินต่อได้เลยนะทุกคน
แค่นั้นเหรอ แล้วเราต้องไปได้ปะ
เดินมาจะเจอทาง แล้วเราก็เดินมาตรงนี้ไปเอากล่อง ระวังนะ จะตุยแบบเค้กครับผม
ไม่จะรู้อ่ะเดินไปไหนอ่ะ
ต้องมาเริ่มใหม่เลยครับผม มาขึ้นบันไดกันต่อ ทำแบบเดิมเหมือนเมื่อกี้ค่ะ แต่ต้องระวังมากกว่าเดิมนะครั้งเนี้ย พอเราตุยไปหนึ่งครั้งเราก็จะรู้สึกต้องระวังตัวมากขึ้นแล้วทุกคน รอบนี้เค้กเดินตรงมา เจอเจ๊ชุดแดง แล้วก็มาเอากล่องตรงนี้ เป็นกล่องที่สอง
ไปยัง
แล้วก็เดินกลับมาทางนี้ค่ะ
เราวิ่ง ไปทางเมื่อกี้ เราวิ่ง
กลับมาทางเดิมทางที่ต้องระวังค่ะทุกคน เห็นไหม เราจะเจอหนามแหลมๆนะ เราต้องกระโดดขึ้นไปบนหนามแหลมๆนั้นค่ะ พอกระโดดขึ้นมาปุ๊บ เราจะต้องสังเกตช่องที่มีบันไดค่ะ เราจะต้องกระโดดไปตรงช่องที่มีบันไดแล้วเดินต่อไปเลยค่ะทุกคน คือตอนนี้ระวังไปหมดเลยอะ ไม่รู้อะไรจะมาข้างหน้าหรือเปล่าอะ คือแบบเดินแบบอะไร เออ นี่ไงเห็นไหม เนี่ยมันมีไอ้แหลมๆอะ
เดินไปทางขวา
ไม่รู้อะ วิ่งไวไว้ก่อนอะ หลอนไปหมดเลย กระโดดลงมาปึ้ง เจอหนึ่งถ้วยเหมือนเดิม
ขึ้นตรงนี้เหรอ
แต่ต้องเดินกลับไปทางเดิมนะคะ
ขึ้นตรงนี้
เหมือนเขาวงกตน่ะ
ขึ้นตรงนี้เหรอหรือ
เดินวนขึ้นมาเหมือนเดิม
ขึ้นตรงนู้นแล้วนะ เฮ้ยเหรอ
อุ้ยตายแล้วอะไรอ่ะ ตกมาเจออีเจ
มึงมาได้ยังไงอ่ะ อุ้ยตายแล้วอะไรอ่ะ
หลอนมากทุกคนตอนเล่นอยู่อ่ะ หลอนจริงคือแบบ
มึงมาได้ยังไงอ่ะ
ดูจาก acting stream ละกัน อันนี้คือเค้กภาคแบบต่อจาก stream คือจะได้ให้ทุกคนเห็นภาพว่าเราจะต้องเดินไปทางไหน เพราะว่าตอนเล่นอ่ะ คือตึงมาก คือหน้าแบบเครียดมากเลยอ่ะ ก็เลยแบบเออมามาอธิบายให้เพื่อนฟัง พออธิบายให้เพื่อนมันก็จะต้องแบบพูดเยอะกว่านี้ใช่ไหมล่ะ อันนี้คือต้องเดินวนขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะบันได
อาจจะแบบโดนเหยียบตรงนั้นแล้วมันหล่น
ไปค่ะ
อาจจะแบบโดนเหยียบตรงนั้นแล้วมันหล่น
ไปกันต่อระวังแหนม แหนมอะไรล่ะหนามปะโถมาตรงนี้จะไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ก็ต้องเดินวนไปต่อ
ไม่เห็นมีถ้วยเลยถ้วยกี่ใบแล้ว
ไหนบอกต้องมีถ้วย
ไม่เห็นมีถ้วยเลย
ตอนเล่นคืองง ว่าเดี๋ยวเจอถ้วย เดี๋ยวไม่เจอถ้วยอะไร
ไหนบอกต้องมีถ้วยไง
ทุกคนเป็นทุกคนก็คงงงเหมือนกันนะคะ
อะไรวะเนี่ย
ไป ไปกันต่อเลย อีเจ
อีแม่งอยู่ทำทำไมตรงนี้เล่าอีแม่งอยู่ทำทำไมตรงนี้เล่า
เดินมารอบนี้จะเจอกล่อง ขวามือ
เฮ้ยทำไมเจ๊
เดินมาเจอถ้วยสามใบแล้วค่ะ
เฮ้ยสามใบ คิดทำไมต้องอ่านไหมเฮ้ยสามใบต้องอ่านไหม
รอบนี้ไม่มีบันไดแต่ต้องลงข้างล่างค่ะ
บันไดกูอยู่ไหนอะ
จังหวะที่ลงตรงนี้ต้องค่อยๆลงนะคะทุกคน ค่อยๆลงตรงนี้แล้วเราต้องกระโดดลงไปที่หนามให้ได้
ต้องยืนอยู่ข้างบนหนามต้องยืนอยู่ข้างบนหนาม
อย่างนี้ เดี๋ยวมันจะเลื่อนไปให้เราค่ะ
ข้างหลัง
ใจเย็นๆนะคะทุกคน
สาม สาม ไหนกระโดดไหน สามข้างบนหนึ่งหนึ่งตรงศูนย์ทับหนึ่งเลย
ถ้าใจร้อนก็คือ
ไหนกระโดดไหน
เริ่มใหม่ ไปต่อ อันนี้คือเดินไปเจอมอนตัวนี้คือมาถูกทางแล้วค่ะ
อะไรอะอะไรอะ
ทำถูกต้องแล้ว
อะไรอะอะไรอะ ตีมันไหม
จะเจอหีบอีกหีบหนึ่ง
เข้ากล่อง
เก็บหีบเป็นหีบที่สี่ได้เลยนะคะ
อะไร
เดินต่อค่ะทุกคน
ระเบิดเหรอ
รอบนี้ก็ลงเหมือนกัน ต้องค่อยๆลงนะ
ลงเหมือนเดิมก็ต้องลงอันนั้นเหมือนเดิม
แต่รอบนี้ข้างล่างมีหีบค่ะ
ลงเหมือนเดิมก็ต้องลงอันนั้นเหมือนเดิม ต้องไปเอาที่เอาต้องไปเอากล่องข้างล่างมีกล่องเหรอ แล้วมันจะไม่มีต้องไปเอาที่เอาต้องไปเอากล่อง
ตรงนี้ไม่มีหนามค่ะทุกคน สบายใจได้
แล้วมันจะไม่มีหนามใช่ไหม
เค้กลองมาให้แล้ว เปิดกล่องที่ห้ากันเลยครับ กระโดดขึ้นไปบนหนามเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วก็หันกล้อง ให้ไปเจอ
นี่เหรอ
บันได บันไดที่เราต้องปีนนะคะ ไม่ใช่บันไดที่ต้องเดินนะ
นี่เหรอ
อันนี้
บันไดเหรอ บันไดเหรอ
เค้กแพนให้ดูว่าแต่ละมุมเป็นยังไงมีอะไร
อันนี้เหรอ
คือกล่องตรงเนี้ย เค้กเดินสำรวจดู
จากกล่องแล้วโดดลงมา
คือไม่มีช่องข้างหลัง เราก็ไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องกลับมาตรงบันไดตรงนี้ค่ะ ถ้าทุกคนกระโดดไปแล้วเจอกล่องแบบเค้ก ไปกระโดดกระโดดดูแล้วมันไม่มีช่องก็คือต้องเดินขึ้นบันไดแบบเค้กนะ อันนี้ต้องระวังนะคะ
เหรียญจิบหาย
เค้กเกือบสิ้นพระชนมาแล้ว
เหรียญจิบหายต้องออกตรงนั้น
รอบนี้ตรงนี้มีกล่องนะคะทุกคน
ต้องออกตรงนั้น
ไปเดินมาเอากล่อง พอเดินเอากล่องอ่ะเรา
นี่ไงกล่องอ่ะ
ยืนชิด
เฮ้ย
ชิดกำแพงได้เลยนะคะ เพราะว่าหนามไม่โดนมาถึงเราแน่ๆ เค้กลองให้แล้วอีกเช่นเคย แบบกั้นหายใจสุดตรงเนี้ย
ดังนี่ เสียงดังนี่
พอมาถึงตรงนี้ต้องรอให้หนามไปด้านหลังก่อนค่ะ เราจะถึงไปข้างหน้าต่อได้นะ ใจเย็นๆเด้อตรงเนี้ย ถ้าโดนหนามนิดนึงก็คือตุยนะคะ กระโดดลงไปเลย เจอหนึ่งถ้วย
บันไดนี้
บันไดนี้คือทางออกนะทุกคน
หกแล้ว บันไดนี้คืออะไร บันไดนี้
หมายถึงทางออกแบบยอมแพ้
บันไดนี้คืออะไร
อาจจะมีคนยอมแพ้แล้ว จริง เป็นเค้กคงยอมแพ้ไปแล้ว หลายรอบเกิน
กูออกแล้วเนี่ย เมื่อกี้ พี่ต้อมมึงก่อนเลยจริงๆเมื่อกี้
ขอโทษนะคะ อาจจะมีคำหลุดออกไปบ้างเป็นคำที่ไม่เหมาะสม
พี่ต้อมมึงก่อนเลยจริงๆ
ไม่ทันได้เซ็นเซอร์
หกแล้วอันนี้อะไรเนี่ยหกไหม
เดินไปต่อค่ะ
หกไหมเนี่ย
ไปต่อ
หกแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย
ระวังหนามนะ ต้องรอดูว่าหนามมันลงมาไหม ของบางคนอาจจะลงนะคะ คือไว้ใจไม่ได้หรอกไอ้หนามเนี่ย ต้องค่อยๆดู พอเรามั่นใจว่าหนามไม่ลงมา เราก็ต้องรีบวิ่งไปเลยนะทุกคน อย่าไปไว้ใจมัน
ต้องไปข้างหน้าใช่ไหม
แต่ตอนเค้กไปอ่ะ เค้กไม่ได้เหยียบตรงพื้นตรงกลางนะคะ
ต้องไปข้างหน้าใช่ไหม
เค้กไม่แน่ใจว่าพอเหยียบไปปุ๊บ หนามมันจะตกลงมาโดนเราหรือเปล่า ก็เลยไม่กล้าเหยียบ ก็เลยหลบ ข้างหน้าเจอหนามอีก ก็ต้องรอค่ะ รอให้หนามไปอีกฝั่งหนึ่ง เราถึงจะไปอีกฝั่งหนึ่งได้เหมือนเดิม
ไปทางซ้ายหรือขวาขวา
พอมันไปแล้วก็วิ่งเลยทุกคน วิ่ง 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 รอบนี้ไม่เจอถ้วยนะคะ
กูงงนะจริงๆถ้ากูไม่มีมึงมาบอกเนี่ย
เดินขึ้นต่อเลยค่ะ
กูก็งงว่าวนดูอย่างไรให้กูทำอะไรนะจริงๆถ้ากูไม่มีมึงมาบอกเนี่ย
แต่กูงง
กูก็งงว่าวนดูอย่างไรให้กูทำอะไร
มึงอะ แต่รอบนี้กูไม่ตกใจแล้วแหละ มันมาทุกรูปแบบ
มึงอ่ะ แต่รอบนี้กูไม่ตกใจแล้วแหละ
รอบนี้ไม่ตกใจเจชุดแดงแล้วค่ะทุกคน
มันมันมาทุกรูปแบบแล้ว
เพราะเราเดินมาหลายรอบแล้ว เราจะชินกับเจเลย
ตกใจแล้ว
รอบนี้เดินมาเจอถ้วยสามถ้วยนะคะทุกคน
ด้วยสามใบ เจอตรงนี้แล้ว อืม ด้วยสามใบ
พอเจอสามถ้วยแล้วก็เดินต่อค่ะ รอบนี้เป็นทางลงนะ ไม่มีบันได มาถูกแล้วทุกคนมาถูกแล้ว รอหนามเหมือนเดิมนะ
หนามอยู่ไหน
ต้องใจเย็นๆ มันจะมีเสียงอยู่
หนามอยู่ไหน
อ่ะ ขึ้นน้ำเหมือนเดิม
ผมเข้าหมอกคลิกได้ละเย้เย้
เนี่ยเคสก็เข้ามาในถ้ำต่อแล้วค่ะ
ผมเข้าหมอกคลิกได้ละเย้เย้
ไปทางนี้นะ
กระโดดขึ้นตรงนี้เหมือนเดิมค่ะไปกันต่อเลย
เนี่ยเคสก็เข้ามาในถ้ำต่อแล้วค่ะ
รอบนี้ไม่มีมอนด้านข้างนะเดินต่อได้เลย
ตรงนี้นะ มีรูอะไร ทางเล็กๆไปไหม ไม่มีใช่ไหม มีรูอะไรมีทางเล็กๆไปไหม
เราจะพบทางลงเหมือนเดิมทางลงรอบนี้
ไม่มีใช่ไหม
ก็ต้องค่อยๆลงนะทุกคน อย่าใจร้อนนะ
อันนี้เคสเข้ามาในถ้ำเอ่อแถวหมอกอะค่ะ เจอเจ้าหญิงเจ้าหญิงชุดแดง
อันนี้เค้กเข้ามาในถ้ำเอ่อแถวหมอกอะค่ะ
เจอเจ้าหญิงเจ้าหญิงชุดแดง
ข้างล่างจะเจอหีบที่เราเปิดไปแล้วนะคะ รอบนี้เจอหนาม เราก็ต้องขึ้นหนามเหมือนเดิมค่ะ ปึ๊บ
มีบันได
เดินมาที่บันไดเหมือนเดิม บันไดที่ต้องปีนนะ
มีบันไดคุณโฟเค้กหลงทางอยู่เนี่ยมันเป็นถ้ำลึกลับคุณโฟเค้กหลงทางอยู่เนี่ยมันเป็น
เดินมารอบนี้ก็ต้องรอ
ถ้ำลึกลับ
หนามนะ เหมือนเดิมเช่นเคย
ไปด้วยรอบเนี้ย
เหมือนพูดหลายรอบแล้ว ไป กระโดดลงมา
ไปด้วยรอบเนี้ย
ปึ้งเจอถ้วยหนึ่งใบ
ถ้วยใบเดียวอ่ะพี่ต้อมเออไม่มีถ้วยอ่ะถ้วยใบเดียวอ่ะพี่ต้อมเออไม่มีถ้วยอ่ะ
เดินขึ้นบันไดสูงต่อค่ะ ถ้าขึ้นมาแล้ว
ปักไหม วนไปเรื่อยๆอีเจ
เจอ
มึงอยู่ในนู้นไม่ใช่เลย
ปักไหม เจอเจ๊ยืนอยู่ตรงนี้คือมาถูกทางแล้วค่ะ
วนไปเรื่อยๆอีเจมึงอยู่ในนู้นไม่ใช่เลย
ทำถูกต้องแล้ว มาตรงนี้เจอหนามเหมือนเดิม รอบนี้เค้กกำลังลังเลอยู่ว่าเค้กจะเหยียบหรือไม่เหยียบดี สรุปไม่เหยียบ
สุดทางไหมเนี่ยไม่มีทางอื่นใช่ไหม
ลังเลว่ามีอีกทางหรือเปล่า
สุดทางไหมเนี่ยไม่มีทางอื่นใช่ไหมแต่ต้องวนอีกกี่รอบ
เพื่อความมั่นใจ มีแอบบ่น
แต่ต้องวนอีกกี่รอบ
เจอหนามเหมือนเดิมนะคะ รอบนี้
นี่โคตรสว่างแต่ชุดนี้โคตรสว่างเลยอะ
เดินมาถึงตรงนี้ รอบนี้ไม่มีถ้วย เดินขึ้นบันไดไปต่อเลยค่ะ
ขึ้นอีกเหรอโอ้ต้อมมึงหลอกกูเดินมาเนี่ย
รอบนี้จะไม่เจอเจยืนอยู่นะคะทุกคนเดินตรงไม่ได้แล้วใช่ไหมตรงไปไม่มีอะไรแล้วถูกไหม
โอ้ยปวดหัวเนาะ
ไม่ต้องเดินตรงไปเด้อไม่มีอะไรแล้วเราเก็บกล่องมาแล้ว
เดินตรงไม่ได้แล้วใช่ไหมตรงไปไม่มีอะไรแล้วถูกไหมอีเจไม่อยู่รอบเนี้ยเจอยู่ในกล่องอีเจไม่อยู่รอบเนี้ยบนโต๊ะมีสามถ้วยแล้วเจอยู่ตรงนี้
เจ๊อยู่ในกล่องปะ
บนโต๊ะมีสามถ้วยแล้ว
บนโต๊ะรอบนี้จะเจอถ้วยสามถ้วยนะคะ
เจอยู่ตรงนี้ถ้วยสามใบอีกแล้ว
ถ้าเราจะปลอมตัวต้องทำไงนะพี่
อุ้ย ถ้วยสามใบอีกแล้ว
ไปร้านปลอมตัว ถ้าเราจะปลอมตัวต้องทำไงนะพี่
อุ้ย
ตรงนี้ก็คือต้อง
ฮะ
ต้องไปร้านปลอมตัวเหรอ
เดินลงไปเหมือนเดิมค่อยๆลงนะ รอบนี้มีหนามเหมือนเดิม
ต้องไปร้านปลอมตัวแล้วรับ อุ้ยพี่ต้องมันมีหนามเราต้องโดดลงหนามต้องไปร้านปลอมตัวแล้วรับ
ไม่หมายถึง ผมปลอมตัวไปแล้วรอบนึงแต่ว่า
อุ้ยพี่ต้องมันมีหนามเราต้องโดดโดดลงหนามไปไปร้านเจ๊อีกเพื่อรับ quest ปลอมตัว
ทีนี้ปลอมตัวอีกไม่หมายถึง มันเป็นผมปลอมตัวไปแล้วรอบนึงแต่ว่าทีนี้จะปลอมตัวอีกอะ
นี่นะคะทุกคนก็ต้องโดดไปบนหนามเหมือนเดิมนะ
ก็ไปไปร้านเจ๊อีกเพื่อรับ quest ปลอมตัวมา ไปทางนู้นเลย เข้าไปไม่ได้ ไปทางนู้นเลย
ฝั่งนู้นไม่มีอะไรนะทุกคน ก็คือเป็น
ตรงนู้นอะเข้าไปไม่ได้
ถ้วยโต๊ะถ้วยที่เราเคยมานั่นแหละ
ตรงนู้นอะ รับ quest ว่าเราเราขออนุญาตเหมือนไปขออนุญาตเจ๊เพื่อปลอมตัวแล้วเราไปสเก็ต
รับ quest ว่าเรา
ไปสเก็ตภาพมา
เราขออนุญาตเหมือนไปขออนุญาตเจ๊เพื่อปลอมตัวแล้วเราไปสเก็ต
แต่อันนี้ทีนี้ผมไปสเก็ตก่อน
เดินต่อได้เลย
ไปสเก็ต
ไม่เป็นไร
นะคะ
ภาพมา
ก็งั้นก็ไปหาเจ๊เลยเพื่อที่
แต่อันนี้ทีนี้ผมไปสเก็ตก่อนอ่ะดิ
เอาสเก็ตนั้นอะไปให้เจ๊
ไม่เป็นไรก็งั้นก็ไปหาเจ๊เลยเพื่อที่
เดินลงนะคะทุกคนอันนี้ต้องค่อยๆลงเหมือนเดิมนะ
เราสเก็ตนั้นอะไปให้เจ๊
แต่อย่าใจร้อนนะ ตกลงไปเริ่มใหม่นะ ลงมารอบนี้เจอหีบค่ะทุกคน
ยังเหลือกล่อง อุ้ย
รอบนี้หนาม
ยังเหลือกล่อง
ไวมากอะ หนามแบบเคลื่อนไวมากอะ กระโดดขึ้นมาบนหนามเหมือนเดิม รอบนี้เช็คแพนกล้องให้ดูนะคะ ว่าสี่มุมมีอะไรบ้าง
เมื่อกี้มาจาก
มีหีบมีบันได
เมื่อกี้มาจากกล่อง
มาทางบันไดเหมือนเดิมค่ะ
เมื่อกี้ลงมาเจอกล่องแล้วก็มาถึงเลยหลัง
เมื่อกี้ลงมาเจอกล่องแล้วก็มาถึงเลยหลัง
ระวังนะทุกคนตรงนี้ระวังนะ
ชะล่าใจ
ขอโทษ
ขอโทษค่ะทุกคน
ชะล่าใจ
กระโดดลงไปเลย
ขอโทษค่ะทุกคน
มีถ้วยข้างล่างหนึ่งถ้วยนะคะ ไปกันต่อ เดินขึ้นบันไดไปต่อ วนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เค้กไม่ได้นับเลยนะว่าวนกี่รอบอะ
นึกว่าหนามทิ่มหน้ามาแล้วเริ่มใหม่ ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ
นึกว่าหนามทิ่มหน้ามาแล้วเริ่มใหม่
เจลาต่อหน้าแล้วยังไงต่อเดินไปเหมือนเดิม
ต้องเริ่มใหม่หมด
จะเจอเจ๊ยืนต่อหน้านะคะ รอบนี้
เจลาต่อหน้าแล้วยังไงต่อเดินไปเหมือนเดิม
มาถูกแล้วทำถูกต้องแล้ว รอบนี้จะมีหนามด้านหน้าเหมือนเดิมนะ เลยเค้กอยากเหยียบแล้ว เริ่มเกเรแล้ว
ลองไปเหยียบดู
แต่ก็ยังลังเลอยู่ ลองแอบเอาธนูยิงด้วยนะ เผื่อมีอะไรเปลี่ยน รอบนี้เหยียบค่ะทุกคน แล้วมันลงจริง แต่เค้กวิ่งกลับไปทางเดิม เพราะเค้กว่ามันจะต้องเหยียบข้างบนน่ะ
เก็บพลังก่อน
สรุปเค้กลอง ลองเชื่อใจตัวเอง กระโดดขึ้นมา ข้างบนมีกล่อง เค้กอยากลองโดดไปทางกล่องในรอบเนี้ย นี่ทุกคนต้องโดดมาทางกล่องนะ เค้กเจอทาง ทุกคน ทำถูกต้องแล้ว
เออมีทางลง
ถ้าเจอแบบเค้กคือทำถูกต้องแล้วนะ ค่อยๆลงเหมือนเดิมนะทุกคน อย่าใจร้อนนะ
ก็เหมือนเดิมปะวะ
พี่ต้อม
แล้วเราจะ แล้วเราจะเจอทางแบบนี้
พี่ต้อม
กดวีไม่ได้ด้วยหายอ๋ออันนี้ทางที่มัน
กด วี ไม่ได้ด้วยป่ะ
เมื่อกี้อะที่มันมีแถว
อ๋ออันนี้ทางที่มัน
เจอดอกหนึ่งดอกตรงนี้ยิงไปเลย
เมื่อกี้อะที่มันมี
แถวไม่มีคนอยู่ไปทางไหน
ดำน้ำ
กระโดดลงมาเจอถ้วย
นี่ทำไมไม่ให้มันเป็น
ทางเดิมอีกเหรอ
หนึ่งถ้วยนะคะทุกคน
อ๋อประตู
ไปทางไหน
แต่รอบนี้เราจะเจอประตูด้านหลังนะ
ทางเดิมอีกเหรอ
คือถูกต้องแล้วเป็นประตูทางเปิดมาเจอหีบ
อ๋อประตู
อีเจชุดแดงอยู่ตรงนี้ค่ะ
เจ๊
ทุกคน กว่ามันจะผ่านมาได้
เจ๊อยู่ไหน
อันนี้คือหีบสุดท้ายนะ เรียบร้อย quest เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
ออกไปได้ไหม
แต่ยังไม่จบบริบูรณ์นะ
จริงเหรอ
มึงโกหก
มันต้องคารวะเหรอ
ตรงนี้เราต้องคารวะเจค่ะ
มึงโกหกเออว่ะคารวะเจด้วยว่ะคารวะเจ๊หนูกดกระดิ่งดุ้งดิ้งออกทันนะเจ๊จริงปักแล้วออกว่าพุ่งอีเจมึงเจ๊มึงอยู่ไหน
คือเจไม่ได้อยู่ในนี้ค่ะทุกคน
ออกข้างนอกก่อนเหรอ
เราต้องออกไปข้างนอก เพราะว่าเจอยู่อีกที่หนึ่ง
ออกข้างนอกก่อนเหรอ
ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเค้กจะกดแผนที่ให้ดูนะคะ
ไม่ใช่
จะกดแมปให้ดูว่าเจ๊อยู่ตรงนี้
อ๋อ ซากุระอยู่ไหน
พอเดินพอเดินมาตามแมป
ตรงนี้
อีเจ๊อยู่ด้านหน้าแล้ว
ตั้งหลัก
ลุกเลยอ่ะ
ทุกคนมันวังเวงสุด
เสียง
เจ๊อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน
ลุกเลยอ่ะ
ไป
เสียง
สู้กับเจ๊กัน ขออนุญาตสคริปต์นะคะ เป็นเจ้าสาวชุดแดง ตรงนี้เค้กขออนุญาตเร่งความเร็วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มันก็สู้ทั่วไปอะค่ะ สู้จนกว่าเราจะชนะเจ๊ มาถึงตรงนี้สู้กับเจ๊เรียบร้อย จบบริบูรณ์ค่ะทุกคน รับของกันเลย ใครที่มีคำถามสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เค้กในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เรียบร้อยค่ะเจ๊
สามารถดู stream เค้กได้ทุกคืนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ